สวัสดีเจ้าเจ้าป้าเจ้า ตอนนี้มาห้าโมงป่ายแล้วเจ้า วันนี้อัน พัดแขนงกะหล่ำใส่หมูสับ เจ้าหมูตินกับคุณแม่เขาคุณพ่อเขาเกี่ยวมันได้ คุณพ่อผมมากพักมากแต่จีนเจ้า <laughs> แต่เจ้าป้ามากพักอยู่คุณแม่ก็กินได้อยู่ แต่ว่าคุณพ่อนี่คือชอบกินพักเลยเจ้า วันนี้น้องปิ่นอยู่กับพ่อแม่ พ่อแม่ยุดโอเคเจ้ามาพอเจ้าว่าจะได้ก็วันนี้เอาหลังแปรซอกสองต้องเหมือนเดิมเจ้าว่าจะเปลี่ยนเป็นสองอัน สองเซนเกิงตาเดียวอ่ะเดี๋ยวร้องพอกัน <laughs> กลัวป่าใหญ่เข้าแล้วมันก็ปูดอะเจ้าถ้าละแบบแบบ ใหม่เสาห้าเออใหม่สิบห้า ป่าสองเซนเกิงลวดนะมันเบาแต่แต่ว่าถ้าป่าใหญ่เข้าก็คือ ปูดเลยเจ้า <laughs> โอเคเจ้าพอกำแรกเจ้าว่าจะได้ก็หมายนี้คือหมายตะวันนะเจ้า โอ้ยโอ้ยดินละเจ้าอ้าย มันหมานเจ้าสามตัวเจ้าปลาสไตล์สอง ปลาสร้อยมอนหนึ่งเจ้า หมานหมานเจ้า ใบเก้าวัน สัมสานี่ก็นาคลนเจ้าใบเขาห้องก้ามปูเออใบสัมสา นี่เจ้า ปลาสไตล์ไข่เต็มต้องเลยเจ้า ปลาแว่นสองตัวเจ้า <laughs> ปลาแว่นปลาหวีเจ้า ดีกว่าฟาว <laughs> โอ้ย เป็นยุ่งเป็นยากกับปลาแว่น เดี๋ยวก็เอานั่นก็อันนี้ก็อีเจ้า เริ่มจมแล้วเจ้า <laughs> โอ้ยตัวนี้บโดดเจ้า <laughs> จับจังหวะนอนนั้นอยู่จำพอดีเลยเจ้า ก็เลยโดดมาได้ ถ้าลืมถ้าจะดันรับละเจ้า <laughs> นอนรับในจำเจ้า นอนแอ่งแม่งเลยเจ้า โอ้ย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  มันต้องเล่นทีเผลอเจ้า เจ้าป้าก็เผลอมันก็เผลอแต่ว่าไผ่จะ ชนะได้แล้วเจ้า ยกเหมือนนี่ก็จะมาเข้าเจ้า แต่ก็ยังได้อยู่เจ้าสามตัวเจ้า โอ้ย กว่าจะมาแต่ละตัวนะเจ้า จะปลายกจะปอก ก่ายเจ้า แต่ก็ยังดีได้มันอยู่เจ้า โอ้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  ได้มาตัวใหญ่หนึ่งตัวเจ้า ตัวมันกำลังหายแล้วหายเลยเจ้า โดดดีขนาดเลยเจ้าตัวขนาดนี้ ได้สามตัวเจ้า ทั้งวัดแหงใส่กันนะเจ้า น้ำเลิกขนาดเจ้า โอ้โอ้โอ้ สองตัวเจ้า ป่าข้างลายป่าสายข้างลายก็ป่าสไตล์เจ้า ป่าประโดดเจ้า ก็เลยไม่ได้รุ่น แต่ก็คือจะได้จะได้มันก็ตึงออกมาได้เจ้าเพราะว่าป่านี่มันเป็นโดด ป่าสไตล์อะโดดอยู่เจ้าแต่มันโดดมาสูง โอ้ย โอ้ย มันแบบกระโดดเจ้าป่าซ้ายข้างลายแต่ป่าซ้ายมนนะกระโดดไปเป็นตัวเจ้า ป่าซ้ายข้างลายสามตัวแล้วก็ป่าซ้ายมนตัวหนึ่งเจ้า ดียังได้มันอยู่นะเจ้า นี่เจ้า โอ้ยโอ้ย ออกไปได้ตัวหนึ่งเจ้า เจ้าป้าฝั่งห้าวจำแล้วสึกนี่จำมันหอ มันก็เลยลุดออกไปได้เจ้า น้ำก็เลิกเจนะเจ้า เป็นท่วมไปนะเจ้า โอ๊ย เจ้าป้านึกว่าไปได้เจ้า <coughs> ปลาสร้อยข้างลายหนึ่งตัวเจ้า <laughs> เหมือนลาบมันเหลือ มันว่าไหนยกไปสิบกรัมสาวกรัมเพื่อจะเข้าเห็ดเสือเจ้า นี่ละเจ้าหนึ่งตัวเจ้าปลาสร้อยข้างลาย <laughs> มันแบบกระโดดเจ้าแต่หันแวบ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 อยู่ตรงไหนเจ้า กลัวเป็นปลาสร้อยมอนปะนะ <coughs> ถ้าเป็นปลาสร้อยมอนที่มีแวบแวบแวบอีเดียโดดนะเจ้า ปลาสร้อยข้างลายหนึ่งตัวเจ้า <laughs> กว่าจะได้แต่ละตัววันนี้คือแบบว่า มาหมาเลยเจ้า มันเหมือนเนี่ยก็จะหู้ฝนนะเจ้า ปลาสไตล์หนึ่งตั๋วเจ้า พร้อมกับขี้โคลเป๋นปุก เริ่มมืดแล้วเจ้า ต๋อนนี้ ไม้นี่นะมันเป๋นอุปสรรคเจ้า ตักก็บ่ค่อยออก ต๋อนนี้ก็เกือบทุ่มแล้วเจ้า โอเคเจ้า เอาคลิปสั้นๆ ไปก่อนวันนี้ ยกจะใดก็ตึงบ่เข้าเจ้า ถ้ามันบ่เข้ามันตึงบ่เข้า เดี๋ยวจ้าวป้าจะตกแหมสักกำ ต๋อนนี้ก็ประมาณเกือบทุ่มแล้วเจ้า นี่เจ้า เกือบทุ่มแล้ว <laughs> เดี๋ยวเฮาไปดูผลสรุปป๋าจ้าวป้าตี้บ้านกั๋นเจ้า ว่าจะได้นักก่อ ก็ก้อยๆ เก็บไปเจ้า <coughs> ออกควันก็นัก <coughs> โอเคเจ้า <coughs> เดี๋ยวไปดูผลสรุปป๋าจ้าวป้าตี้บ้านกั๋นเจ้า ว่าจะได้นักก่อเจ้า โอเคเจ้า มาเถิงบ้านแล้วเจ้า มาดูผลสรุปป๋าของจ้าวป้าเจ้า <laughs> ก็ได้อยู่เจ้า แต่มันได้บ่นัก มันเป๋นป๋าสร้อย ได้เกือบสี่ห้าขีดได้อยู่เจ้า ป๋าสร้อย แต่มันฮู้ฝนเจ้า มันบ่ค่อยเข้า ได้ป๋าสร้อย ป๋าสร้อยข้างลาย <coughs> แล้วก็ป๋าสไตเจ้า ป๋าแว่น ป๋าอื่นบ่ได้เลยเจ้า ป๋าแปลกๆ นี่คือบ่ได้เลยเจ้าวันนี้ ป๋ามันฮู้ฝนเจ้า โอเคเจ้า ลมเริ่มมาแล้วเจ้า ฟ้าแมบแล่นมาแล่น ฟ้าฮ้องคลึ่งคลึ่งเจ้า มาตั้งแม่จันมาแล้วเจ้า ป๋าวันนี้ก็เลยบ่ค่อยได้ ป๋าก็ออกขนาดแล้วเจ้า แต่มันบ่เข้าจ๋ำ ยกจะใดก็ตึงบ่เข้า มันเมินนานๆ เนี่ยจะมาเข้าไอ้เตื้อ แต่มันก็เป๋นป๋าตั๋วใหญ่เจ้า มันก็เข้าแล้วก็มันก็ได้น้ำหนัก <laughs> มันก็ได้เกือบเกิ่งกิโลอยู่เจ้า มันฮู้ฝน เพราะว่าถ้าป๋าฮู้ฝนน่ะมันจะบ่ยอมล่องไปเลย มันจะรอฝน มันจะคาบรอฝนอยู่ รอหื้อฝนตกแล้วมันก็จะขึ้นวางไข่อย่างกั๋นเนี่ยเจ้า ก็เลยบ่ค่อยได้ โอเคเจ้า ปอได้หายง่อม ขอบคุณนักๆ เจ้าตี้ติดตามรับชมช่องจ้าวป้า เป๋นก๋ำลังใจ๋กั๋นตลอด อย่าลืมกดไลก์ กดแชร์ กดติดตามจ้าวป้านะเจ้า แล้วปะกั๋นคลิปหน้าเจ้า ฝนตกมากำเต๊อะ หมอกควันจะได้หายไป อากาศจะได้เย็นสดชื่น แล้วปะกั๋นใหม่เจ้า สวัสดีเจ้า บ๊ายบาย